ไปแล้วเดี๋ยวรอบนึง
อยู่เป็นเพื่อนป้อมไปไปอยู่เป็นเพื่อนป้อม
สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้านะครับใหญ่คอกอีกแล้วครับพี่น้องครับ
เพื่อนป้อมลูกเพื่อนป้อมนะไปเที่ยวลูก
ไป
ไป
ไปลำไปรวยไปคำไปคูนครับ
ไปนะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แม่สาวท้องแรกนะครับไม่ประกันท้องนะครับตอนนี้เพิ่งผ่านรอบนะครับพร้อมส่งลูกค้า
ขึ้นรถขึ้นรถไปเที่ยวไป ขึ้นรถลูกขึ้นรถเที่ยวเออ
นะครับ โอ้ยงามหลายพี่น้องครับงามหลาย
เออไป
นะครับเดี๋ยวเด้อข้าวไอ้คุณตาดินเสือกนะครับเอาขึ้นลูกขึ้นขึ้น
มาลูกมา
เอ้ยขึ้นง่ายครับพี่น้องครับขึ้นง่ายเอ้า
เอ อ
ขึ้นง่ายนะครับ
ไปเที่ยวไปเที่ยวไปเที่ยวลูกไปเที่ยว บ่ได้เอาไปขาไปแกงดอกนะ
เออ <laughs> วัวงามครับพี่น้องครับเขตบุรีรัมย์นะครับขึ้นง่ายย่างขึ้นโกยๆครับพี่น้องครับ
แม่ขึ้นง่ายจังสิเออคืออยู่
นะครับส่งงานนะครับ โอ้งามครับพี่น้องครับ เง่าอาดลาดเต็มรถหมอกอกเลย <laughs> เต็มรถเลยครับพี่น้องครับเง่าสุดรถเลยครับ บริการรับส่งทั่วประเทศไทยนะครับพี่น้องครับไปต้นทางจากบุรีรัมย์นะครับพี่น้องครับต้นทางจากบุรีรัมย์นะครับเราค่าคิดค่าจะส่งกิโลละสิบห้าบาทนะครับพี่น้องครับ ทำมาเพื่อรับใช้พี่น้องจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ รถคันนี้ทำมาเพื่อรับใช้พี่น้องจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เพื่อความสะดวกของทุกท่านนะครับพี่น้องครับ
คือคือจังสิคือว่าตกมันคุณแห้ง
<laughs> ตกแห้งครับตกแห้งอยู่พุ่นแจ้งแล้ววะเดี๋ยวนี้ สวยจริงๆนะครับเง่าสุดรถเลยโอ้สุดยอดนะครับยินดีกับเจ้าของใหม่นะครับ
ไปลูกไป นะ
พี่น้องสนใจโทรมาสอบถามครับเรื่องบริการ
นี่เขาที่บ้านเจนเรื่อง
ขนย้ายรถนะครับศูนย์ หก สี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์
เขาหมูสองเทือนเลย
หก หก นะครับศูนย์หก
เป็ดสองเทือน
สี่ สี่ แปด หก เจ็ด ศูนย์ หก หก นะครับตอนนี้มีเหลือวัวเยอะนะครับเหลือวัวเยอะพี่น้องสามารถติดตามย้อนหลังในช่อง YouTube นายต้นกล้านะครับขอบพระคุณพี่น้องซอยกดไลค์กดแชร์นะครับ
ไว้
ขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามนะครับช่องน้องใหม่นะครับมีอ่าข้อมูลใดผิดพลาดประการใดนะครับซอยเม่นให้กำลังใจหรือว่าอ่าเพื่อปรับปรุงได้นะครับพี่น้องครับ
ไปลุกไปเที่ยวเนอะ ไม่เอาไม่เอา
นะครับสวยจริงนะครับตัวนี้สวยจริงยินดีกับเจ้าของใหม่นะครับ
ไปไป ไปให้ป้อมไปให้ป้อมไป
ตอนนี้กำลังทำฝาท้ายใหม่นะครับพี่น้องครับกำลังเฮ็ดฝาท้ายใหม่นะครับ อืม เพื่อความ เอ่อสะดวกนะครับในการขึ้นรถของวัวนะครับเนี่ยผสมเจ้า
อยู่
โลโจวิสกี้นะครับหก
มานครหลวง
ทับหนึ่งหนึ่งสองนะครับ ยู เอส เอ นะครับสหรัฐอเมริกา นะครับพี่น้องครับหวังว่าที่ผมอ่านน่าจะถูกนะครับ
เป็นเป็น
จากวิไลฟาร์มนะครับพี่น้องครับเนี่ยผสมเพิ่งผ่านรอบนะครับ
ไม่
ผสมสิงสี่สิงหานะครับหกสามนะครับกำหนดคลอดสิบเก้าพฤษภาคมหกสิบสี่นะครับคุณหมอผสมคุณชื่อคุณหมอตุนะครับพี่น้องครับ
เขาว่าแย่ง
ยาวเต็ม
เพราะว่า
เง่าอาดหลาดจะมาสุดรถเลย
ที่ว่า
มื้อวานโตมื้อวานยังบ่ยาว
เพราะว่า พันลูก
<laughs> ตรงวันบ่เท่านี้นะครับ
ปานนี้
ยินดีกับเจ้าของใหม่นะครับ
เขาลั่น ผมเลย
ทีมงานคุณภาพครับ นายต้นกล้านะครับ อยากได้งัวโค้ง อยากได้งัวสากนะครับ อยากได้งัวงาม อยากได้งัวสวย อยากได้งัว
ท่าน
รุ่นจิ๋วรุ่นใหญ่นะครับ โทรมาได้ครับ ศูนย์หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหก นะครับ ศูนย์หกสี่สี่แปดหกเจ็ดศูนย์หกหก นะครับ อ๋อ อ๋อ
แล้ว
อ๋อ หันหน้ามานะ ถ่าย ถ่ายปกนะครับ
ที่อยู่บ้านย่างนี่นะ
หันหน้ามาเบิ่ง
ตามหาเบอร์โทรบ่ได้ บ่
นะครับ เราจะถ่ายปก
บ่ดม
ยากขนาดนี้เลยนะครับ
อืมเพราะว่าเรื่องมดลูกมดหยัง
โอเค นะครับ โอ้โห สวยจริงสวยจังนะครับ บ่มีย้อมสี บ่มีย้อมแมวนะครับ โอ้ แต่ไม่รับประกันเรื่องท้องนะครับ พี่น้องครับ หาวัว วัวเพิ่งผ่านรอบนะครับเอาพี่น้องไปชมบรรยากาศการลงวัวนะครับ
แต่ว่ามัน
ของเจ้าของใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ